สวัสดีครับ pokemon Plamo Collection Quick นะฮะ Yadon ตัวนี้นั่นแหละ ซีรีส์ Collection Quick ก็อย่างที่รู้กันว่า ไม่ต้องใช้ครีมตัด แผงนะฮะ ไม่ต้องติดกาว มีทั้งหมด 16 part ก็ตัวแผงก็แค่ดึงออก มันก็หลุดแล้วนะ แล้วก็แต่สุดท้ายก็คือต้องตะไบอยู่ดีเก็บงานให้ละเอียดนะ ถ้าอยากได้งานแบบละเอียดนะครับ ตัวนี้ Yadon นะ มีกิมมิคเพิ่มมาคือมีลูกตาทั้งหมดเป็นสติกเกอร์ทั้งหมด 4 แบบ ให้เราเลือกวางได้นะฮะ Yadon จะเป็นแบบนอนก็อาจจะกินพื้นที่ในการวางแต่ก็ไม่ยากอะไร ข้างใน Collection Quick จะมีแผงน้อยมากนะฮะ มีทั้งหมด 2 แผง แบบนี้ นี่คือสติกเกอร์ตานะฮะ แล้วก็ตัวนี้ คู่มือการประกอบ ไม่ยากนะครับ โอเค ทีนี้ ก็เดี๋ยว เราจะมาทำการแยกชิ้นนะฮะ แล้วก็เตรียมประกอบนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเถอะ เอาละครับผมก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ อันดับแรกนะฮะ ก็ใส่ตัวหัว Yadon นะฮะ แล้วก็ใส่ลูกตา ซึ่ง ส่วนใหญ่ pokemon Plamo Collection Quick เนี่ย มันไอ้นี่อยู่แล้ว มันจะล็อกทุกอย่างไว้อยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วง จากนั้นก็ใส่กามนะฮะ ตัวนี้จะเป็นกาม นี่น่าจะกาม ห้อย แบบนี้ แล้วจากนั้นเราก็ ใส่ลิ้นนะฮะ ลิ้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ประกบหัว แบบนี้ นี่นะ แล้วจากนั้นเราก็ ใช้ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเพดานปากนะฮะ แล้วเราก็ ใส่ตัว เป็นจุดตัวนี้นะ งัดขึ้น ตัวนี้นะ งัดขึ้นแบบนี้ ให้ส่วน ที่เป็นโค้งเนี่ย มันอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ทำการยัดไปที่รูว่างๆตรงนี้ น่าจะตรงนี้แหละ พอดีไหม ไม่พอดี ขยับนิดนึง อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยัดแบบนี้ หรือปะ ถูกแล้วนี่หว่า น่าจะอย่างนี้นะ ไม่แน่ใจ ตรงนี้มันเป็นส่วนเพดานปาก มันติดแบบนี้เหรอ ผมว่าไม่น่าใช่นะ ดูจากคู่มือการประกอบนะฮะ อ๋อ น่าจะอย่างนี้ โอเค โอเค เข้าใจละ ส่วนนี้คือเขี้ยว Yadon ให้เราเสียบ เข้าไป ที่ แบบนี้ นี่ มันจะต่ออย่างนี้ นี่นะ อันนี้เป็นเขี้ยวยาด้น เสียบเข้าไปที่รูตรงนี้นะ ใครที่เอามาและต่อไม่เป็นทำตามผมได้เลย ผมแกะให้เรียบร้อยแล้ว แล้วตรงนี้ก็ ประกบเลื่อนลงมาปิดแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดู ปิด แบบนี้ นี่นะ ประกบปิด เนี่ย สอดเข้าไป ได้แล้ว เสร็จ เคี้ยวยาด้น นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเพดานปากนะฮะ ให้เอาสติกเกอร์เบอร์ 3 ตรงนี้นะ มันจะออกทับซ้อนนิดนึงนะฮะ ให้เราติดที่มุม ด้านส่วนของตัวโค้งตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะ แล้วพับขึ้นมาแบบนี้ เมื่อกี้ไม่ได้กดเรียบ กดใหม่ แบบนี้นะฮะ แล้วก็พับกดเรียบแบบนี้ มันจะได้ส่วนโค้งประมาณนี้นะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ายังไงสติกเกอร์ก็แพ้ทำสีนะฮะ มันก็จะมีรอยยับเนี่ยแหละ เพราะว่ามันสติกเกอร์มันเป็นกดทับร่วมนะ อ่ะ แล้วตรงนี้ติดตรงไหน ตรงนี้ก็ประกบปากแบบนี้ เรียบร้อยนะฮะ มองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ ในหัวแล้ว ทีนี้ลูกตาเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน หรือถ้าใครไม่อยากเลือก ตัว Yadon มันจะมีรู อยู่นะครับ เอาปากกากันดั้ม marker นะ นี่นะ จิ้มไปที่รูเพื่อระบายก็ได้นะครับ แบบนี้มันก็จะประหยัดสติกเกอร์ ไม่ต้อง ไปใส่ ติดให้มันเสียของนะ พอเราก็ทาสีก็ได้ นี่เสร็จแล้ว โอเค ต่อมานะฮะ ตัว Yadon เราสามารถประกบ เข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็ มันจะล็อกแล้วว่าส่วนไหน เป็นส่วนไหนนะฮะ เช่น มือเล็กๆตรงนี้นะฮะ มันก็จะพอดีล็อกรู นี่นะ ก็ใส่เข้าไปได้เลย เสียบเข้าไปได้เลย ประมาณนี้นะฮะ เรียบร้อย หาง Yadon ก็ประกบ แบบนี้ นี่นะ แล้วก็เสียบเข้าไปนะฮะ มันจะมีรูเล็กๆตรงนี้เห็นปะ มันให้เสียบส่วนบน เข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้ว แล้วก็ต่อหัว เข้าไป เสร็จ เรียบร้อย น่ารักนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้ อยากได้โมเดลรถทามิยาสามารถซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini4wd มีลิงก์เพจใต้คลิปตรงช่องคำอธิบาย แต่ถ้าใครอยากได้โมเดล Yadon นะฮะ ก็สามารถซื้อได้ที่ แนะนำผลิตภัณฑ์ด้านซ้ายล่างคลิกลิงก์โดยตรงได้ หรือจะเป็นซื้อ ร้านโมเดลทั่วไปก็มีขายนะฮะ ไม่ได้หายากเท่าไหร่นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ